บรรยากาศจุดชมวิวกม58เชียงใหม่ปายกม58ครับ ถนน 1095 จากเชียงใหม่ใช้เวลา 2 ชั่วโมงถึงจุดนี้นะครับ จุดชมวิวกม58วันนี้เรามาถึงปายแล้วนะครับ อยู่ที่ปาย อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน บนเส้นทาง ถนนหมายเลข 1095 นะครับ ระยะทางจากเชียงใหม่มาที่ปายประมาณ 150 กิโล จุดนี้ก็เป็นสะพานประวัติศาสตร์นะครับ สะพานประวัติศาสตร์นี้ เป็นสะพานที่ รื้อมาจากสะพานนวรัตน์ที่เชียงใหม่นะครับ สะพานนวรัตน์เก่าที่เชียงใหม่ นี่เป็นลำน้ำปาย ลำน้ำปายนะครับ ลำน้ำปาย จะมีการล่องแพล่องแพนะครับล่องแพนี่เป็น ห้องน้ำและ บ่อน้ำร้อนนะครับสำหรับอาบน้ำร้อน นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของสะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับ ประวัติศาสตร์อำเภอปาย ระยะทาง สวยงามมากครับอำเภอปาย ฝั่งนี้ก็จะมี ห้องพักรีสอร์ทครับปุระลำปาย ร้านคาเฟ่ มีห้องน้ำบริการของที่ระลึกเสื้อผ้านะครับ ปุระลำปายก็จะเป็น ห้องพักครับ ห้องพัก และร้านอาหารครับ บรรยากาศนะครับ ปุระลำปาย ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะครับ ที่ปายก็จะเป็น low season นะครับ ที่พัก รีสอร์ทบาง แห่งก็จะหยุดกิจการครับช่วง low season นะครับ บรรยากาศปายครับหน้าฝนฤดูฝน บรรยากาศหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวเมืองปาย บรรยากาศหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวเมืองปายครับ รองเน็กเมืองปาย